สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการเอามันออกนะคะ เป็นรายการออกกำลังกายนะคะ และสำหรับ อี พี นี้นะคะ ต้ามีการออกกำลังกายแบบ low impact workout นะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายโดยที่ไม่มีการกระโดดนะคะ สำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะคะ ก็สามารถนำคลิปนี้ไปออกกำลังกายได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มออกกำลังกายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Side Lunge Sway นะคะ ก็คือกางขาสองข้างนะคะ ไปให้มากที่สุดนะคะ จากนั้นงอเข่าไปในทิศทางเดียวกับปลายเท้านะคะ สลับกันสองข้างนะคะ แล้วก็สลับกับ step jack นะคะ นั่นก็คือการก้าวไปด้านข้างแล้วก็ชิดนะคะ จะไม่มีการกระโดดนะคะ
Okay.
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ งอ งอ งอให้สุดนะคะ step jack นะคะ เริ่มต่อไปนะคะ เข่าไปในทิศทางเดียวกับปลายเท้านะคะ งอให้สุดค่ะ step jack เหมือนเดิมนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบสุดท้ายค่ะ ย่อให้สุดนะคะ เดี๋ยวออกกำลังกายไปเรื่อยๆจะแข็งแรงนะคะ เราจะย่อได้สุดกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าที่สองนะคะ นั่นก็เป็นท่า double knee crunch นะคะ สลับกับ crossy lunge นะคะ double knee crunch ก็คือเป็นการยกขาขึ้นสองครั้งนะคะ ทำสลับกันนะคะ แล้วก็ crossy lunge ก็คือเป็นการไขว้ขาไปด้านหลังแตะขึ้นแล้วก็เหยียดนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกขาขึ้นให้สูงนะคะ หก เจ็ด แปด แล้วก็สลับกับ coffee lunge ค่ะ ยืด งอ ยืด สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สลับค่ะ ยกขาขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทรงตัวไว้นะคะ เจ็ด แปด สลับค่ะ สอง สาม สี่ ไป หนึ่ง งอสุดแล้วก็ยืดให้สุดค่ะ สี่ ค่ะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ นั่นก็คือท่า crab squat นะคะ สลับกับท่า calf raise นะคะ crab squat ก็คือเป็นการย่อนะคะ squat ลงไปนะคะ จากนั้นเราจะเดินเหมือนปูนะคะ ไปด้านข้างไป สองครั้งแล้วก็กลับนะคะ แบบนี้นะคะ สลับกับ calf raise นะคะ นั่นก็คือยืนตรงๆนะคะ กางขา จากนั้นเหยียดขานะคะ ให้รู้สึกว่าน่องตึงเนาะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงนะคะ ขึ้น แล้วก็ลงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มท่าที่สามกันเลยค่ะ สควอตนะคะ ย่อ แล้วก็เดินไปด้านข้างนะคะ เริ่มค่ะ ไป โอเค แล้วก็สลับค่ะ ยืด แล้วก็ลงค่ะ หนึ่ง ยืด ลง สอง ยืด ลง สาม ยืด ลง สี่ แล้วก็สลับกับ crab squat ค่ะ ไป อีกรอบนึงค่ะ ไป สลับกับยืดนะคะ ก็ลง ยืด ลง เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ยืด ลง ยืด ลง ครั้งสุดท้ายค่ะ ลง ค่ะ มาถึงท่าที่สี่กันแล้วนะคะ นั่นก็คือ split squat นะคะ นั่นก็คือก้าวขาไปด้านหลังนะคะ แล้วก็งอตัวลง ย่อตัวลงนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค สลับกับ side leg lift นะคะ นั่นก็คือยกขาไปด้านข้างนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าที่สี่กันเลยค่ะ ก้าวขาไปด้านหลังนะคะ จากนั้นย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้น สลับข้างค่ะ ย่อ ขึ้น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  แล้วก็สลับกับ side leg lift นะคะ ไปด้านข้างค่ะ ทรงตัวไว้นะคะ สลับไปอีกข้างค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ย่อ สี่ สลับข้างค่ะ ย่อ เหยียด ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เตะขาไปด้านข้างค่ะ เกร็งเข่า เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ สลับกับอีกข้างหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย